สวัสดีครับผมแชมป์นะครับจาก Piggy Film ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับกล้อง Yashicaflex นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Model C เนาะนี่ นี่นะครับ Model C นะครับไอตัวโมเดลของกล้องเนี่ยเขาจะบอกอยู่ข้างใน นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับอ่ะเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราต้องใส่ฟิล์มก่อนเนาะนี่นะครับนี่ตัวกล้องเขาก็จะใช้ฟิล์มหนึ่งสองศูนย์นะครับนี่ถ้าในตลาดทั่วไปเราก็จะมีพวกโกดักกับฟูจินะครับที่เป็นของฟูจิก็จะเป็น Pro สี่ร้อย เอช แบบนี้นะครับอ่ะโอเคใส่ฟิล์มไปก่อนได้เลย นะครับอ่ะเปิดฝานะครับอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อกี้ก็เปิดไปละ เปิดฝาเวลาจะใช้งานนะครับทุกครั้งนะครับมันเขาจะต้องมีตัวแกนฟิล์มนะครับเพื่อเอ่อ บอกว่าไงดีรองรับฟิล์มอีกฝั่งหนึ่งเนาะนี่คือเวลาใช้งานทุกครั้งต้องมีแกนนะครับถ้าไม่มีแกนเนี่ยเราจะใช้งานไม่ได้เลย โอเคนะครับเอาแกนนะครับเสียบเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ ก็เปิดตัวนี้นะครับ ไม่ลง โอเคนะครับใส่ลงไปแล้ว โอเคต่อไป ใส่ฟิล์มนะครับเอาฟิล์มนะครับเสียบเข้าไป โอเคแล้วก็ลากฟิล์มนะครับ เสียบเข้าไปในร่องแกน หมุนนะครับให้มันเจอร่องแกนแล้วก็เอาฟิล์มเสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับจากนั้นก็หมุนตัวนี้ต่อนะครับนี่กล้องมันก็จะกิน ฟิล์มเข้าไปแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคำว่า start เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เนาะ start โผล่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วก็คือปิดฝาได้เลย โอเคนะครับ เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมโอเคต่อไปนะครับจะเป็นการ เริ่มต้นนะครับในการขึ้นฟิล์มไปที่เลขหนึ่งเนาะเวลารุ่นนี้นะครับเขาจะขึ้นฟิล์มไปที่เลขหนึ่งเนี่ยมันจะต้องอ่ากดปุ่มมันจะต้องมันบอกว่าไงเดี๋ยวเขาจะต้องมีมันจะมีกลไกนะครับล็อกอยู่เวลาเราหมุนเนี่ยตัวเลขมันจะไม่ขึ้นนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนี่ถ้าหมุนนะครับตัวเลขมันจะไม่ขึ้นถ้าเกิดว่าเราได้กล้องไปแล้วนะครับไอการเริ่มต้นเนี่ยไอตัวจุดเนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ นี่เวลาจะปรับไปที่เลขหนึ่งก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม นี่โอเคนะครับตัว S จะขยับขึ้นมานะครับตัว S ก็คือ start เนาะนี่ตัว S ก็จะขยับขึ้นมานะครับอ่ะพอตัว S ขยับขึ้นมาปุ๊บอ่ะหมุนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับนี่ หมุนไปเรื่อยจนกว่าจะถึงเลขหนึ่ง โอเค รูปแรกมาแล้วนะครับ นี่เลขหนึ่งมาแล้วเนาะ รูปแรกมาแล้ว ก็คือพร้อมถ่ายรูปแรกแล้วนะครับ โอเค เราก็อาจจะมาอธิบายจุดต่อไปนะครับ เวลาเราจะถ่ายก็คือเปิดตรงนี้นะครับ นี่เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นช่องมองนะครับอยู่ข้างในเนาะ คืออันเนี้ยถ้าจะอัดคลิปอัดอัดยังไงมันจะดูค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานจริงๆเนี่ย เวลาเราหมุน นี่นะครับ เวลาเราหมุน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวปรับโฟกัสของกล้องนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ย หมุนปุ๊บเนี่ยในช่องมองมันจะเห็นได้เลยนะครับ ว่ามันจะชัดไม่ชัดตรงไหนนะครับเนาะนี่แต่คือ ตอนนี้มันมันมืดนะครับ คือในกล้องมันไม่สามารถมองได้มันมันจะมันจะมองไม่ชัดเท่าตาคนนะครับ นี่ นี่จะหมุนแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหมุนชัดปุ๊บนะครับ ในช่องมองมันจะชัดเลย แล้วก็มันจะมีตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวแว่นขยายเนาะ เป็นตัวขยายกำลังโฟกัสละกันนะครับ นี่เวลาเรามองเนี่ยเราจะโฟกัสตรงไหนนะครับ เป็นหลักนะครับ ก็คือส่องเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็หมุน เนาะนี่ถ้าเกิดว่าเราอยากถ่ายคนนะครับ อยากโฟกัสชัดที่ดวงตานะครับ ก็เปิดตัวช่วยโฟกัสนะครับ ตัวขยายโฟกัสขึ้นมานะครับ แล้วก็เล็งไปที่ดวงตาแล้วก็หมุน นี่โอเคนะครับผมอ่ะในเมื่อหมุนโฟกัสเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็มาดูพวก speed shutter รูรับแสง นะครับผมคือกล้องตัวนี้นะครับเขาจะไม่มีวัดแสงเนาะอ่ะกล้องตัวนี้จะไม่มีวัดแสงนะครับ speed shutter ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่รูรับแสงก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็คือเวลาใช้งานนะครับ แนะนำนะครับ ใช้แอปวัดแสงในมือถือหรือว่าใช้เครื่องช่วยวัดแสงแบบนี้ก็ได้เนาะอย่างตอนนี้ผมใช้ speed สิบห้านะครับ กดวัดแสงไปปุ๊บมันก็ได้ เอฟ สี่ นะครับ สมมติเราจะถ่ายตอนนี้นะครับ speed สิบห้า เอฟ สี่ ก็คือปรับไปที่นี่นะครับ มันไม่มี สิบห้าเนาะก็ปรับไปที่ สิบ นะครับ แล้วก็ เอฟ สามจุดห้า ก็ได้ นะครับปรับไปที่ เอฟ สามจุดห้า ก่อนชืบนะอันนี้ เอฟ สามจุดห้า นะครับนี่ สิบ กับ เอฟ สามจุดห้า นะครับอ่ะ สมมติว่าเราปรับค่าอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ พร้อมถ่ายเนาะเราจะมันจะต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวขึ้นฟิล์ม ตัวนี้มันจะเป็นตัวขึ้นชัตเตอร์เนาะ ขึ้นชัตเตอร์ รอไว้แบบนี้นะครับขึ้นชัตเตอร์รอไว้เลยนะครับ จากนั้นก็เปิดแล้วก็เช็คโฟกัสอีกหนึ่งทีนะครับ คือเราจะสามารถเลือกเช็คโฟกัสก่อนแล้วค่อยวัดแสงปรับค่าต่างๆก่อน หรือว่าจะปรับค่าต่างๆก่อนแล้วค่อยเลือกโฟกัสเป็นจุดสุดท้ายอีกทีก็ได้ นะครับเนาะแล้วแต่นะครับนี่คือส่วนมากผมก็จะ ลองเช็คโฟกัสก่อนนะครับแล้วก็เช็ควัดแสงอีกหนึ่งทีแล้วอีกทีแล้วพอเราจะมาถ่ายอีกทีเราก็จะมาเช็คโฟกัสให้มันชัดๆอีกหนึ่งทีนะครับอ่ะเมื่อเช็คโฟกัสเสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะถ่ายแล้วก็คือกดปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แบบนี้คือถ่ายเสร็จไปแล้วรูปแรกเนาะเวลาถ่ายทุกครั้งนะครับนี่สมมติเวลาเราถ่ายไปหนึ่งรูปเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องขึ้นขึ้นฟิล์มไปต่อนะครับ เพื่อไม่ให้รูปมันถ่ายซ้อนหรือซ้ำกันนะครับ กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็หมุน โอเคเลขสองมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่กดนะครับมันจะหมุนไม่ได้เลยนี่ มันจะค้างไว้เลยนะครับถ้าเราไม่กดนะครับนี่ต่อไปเราก็จะหมุนไม่ได้เลยเนาะพอเราจะถ่ายรูปต่อไปนะครับก็ปรับค่าเหมือนเดิมเนาะเวลาเราจะถ่ายนะครับ สมมติว่าเราไปในที่ที่มันแสงจ้าหรือว่าแสงมันเยอะขึ้นเนี่ยยังไม่ใช่ที่ผมถ่ายอัดคลิปแบบในห้องนี้เนาะในห้องนี้มันค่อนข้างมืดนะครับเนาะ คือเราอยากไปถ่ายที่ที่มันสว่างขึ้นเวลาสว่างขึ้นนะครับก็ปรับรูไอตัว speed shutter ให้มันเยอะขึ้นนะครับแล้วรูรับแสงก็ให้เยอะขึ้นนะครับ speed shutter นะครับใช้กับ แสงเยอะใช้กับเลขเยอะนะครับแล้วก็รูรับแสงเหมือนกันนะครับแสงน้อยใช้กับเลขน้อยแสงเยอะใช้กับเลขเยอะ นะครับนี่เวลาเราไปถ่ายกลางแจ้งปุ๊บก็น่าจะใช้ speed สามร้อย เอฟ ห้าจุดหก ถึง เอฟ แปด เลยทีเดียวนะครับเวลาเราถ่ายกลางแจ้งจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับแสงที่เราวัดได้ด้วยเนาะจากนั้นก็ ปรับค่าอะไรต่างๆแล้วก็คือขึ้นชัตเตอร์นะครับแล้วก็เช็คโฟกัสอีกหนึ่งครั้ง เช็คโฟกัสก่อนถ่ายเช็คโฟกัสเสร็จแล้วนะครับกดถ่ายไปได้ต่อนะครับอันนี้คือ speed ไวมันจะทำงานแบบนี้ โอเคเมื่อกี้ speed ช้านะครับอันนี้เป็น speed ไวละโอเคนะครับเวลาจะใช้งานต่อไปเรื่อยๆก็เหมือนเดิมครับผมนี่กดปุ่ม แล้วก็ ขึ้นฟิล์ม โอเคนะครับนี่ถ่ายรูปต่อไปเรื่อยๆก็อย่าลืมขึ้นชัตเตอร์นะครับนี่ ปรับค่าอะไรต่างๆแล้วก็กดถ่าย โอเคนะครับผมนี่ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดม้วนเนาะตัวนี้คือมันจะสามารถถ่ายได้สิบสองรูปนะครับผมเวลาจะถ่ายอีกก็กดปุ่ม แล้วก็หมุนนะครับมันจะเป็นการคลายกลไกของเขา โอเคนะครับเลขสี่มาแล้วเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับคือความซับซ้อนมันจะไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นกระบวนการเนาะคือเราทำเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับเนาะคือเราสามารถเลือกวัดแสงปรับค่าอะไรต่างๆก่อนแล้วก็หมุนเช็คโฟกัสเป็นอันดับสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาเราปรับค่าอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วอย่าลืมขึ้นตัวชัตเตอร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือถ่ายไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ กดเสร็จปุ๊บแล้วก็หมุน โอเคนะครับตัวเลขมันก็จะหน้าฟิล์มมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะเวลาถ่ายเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่ายซ้อนขึ้นมานะครับบางครั้งเราอยากจะถ่ายซ้อนขึ้นมา สมมุติว่าเราถ่ายรูปแรกไปแล้วเราอยากถ่ายซ้อนอีกหนึ่งรูปนะครับก็ขึ้นชัตเตอร์อีกแล้วก็กดถ่ายอีก โอเคนะครับประมาณนี้เนาะก็คือ การใช้งานก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าผมเอ่อมันจะมี self timer อยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราจะ ตั้งกล้องถ่ายภาพตัวเองนะครับหรือว่ายังไงก็คือ ขึ้นอ่ะขึ้นอันนี้ก่อนปรับค่าทุกอย่างก่อนเนาะขึ้นชัตเตอร์ ปรับ self timer นะครับแล้วก็กดชัตเตอร์ นี่เขาจะนับเวลาถอยหลังให้ลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้ นะครับผมอ่ะโอเคก็กระบวนการต่างๆเนาะก็คืออ่ะลองมาดูอีกทีนะครับนี่ขึ้นฟิล์มนะครับนี่สมมติว่าขึ้นฟิล์มแล้วรูปที่เจ็ดแล้วเนาะจะมาถ่ายรูปใหม่ละอ่ะขึ้นฟิล์มนะครับเช็ควัดแสงนะครับ เช็ควัดแสงเช็คค่าอะไรต่างๆเช็ควัดแสงเช็คค่าอะไรต่างๆนี่อันนี้มันใช้เท่าไหร่เอ่ย speed สิบห้า เอฟ สี่ นะครับ สิบห้า เอฟ สี่ สมมุติว่าเราปรับตามสภาพแสงเนาะนี่ speed สิบนะครับ เอฟ สามจุดห้า นะครับความจริงนะครับสำหรับกล้องพวกนี้เนาะ speed ต่ำสุดที่เราสามารถถือถ่ายได้นะครับมันต้องไม่ต่ำกว่า เอ่อยี่สิบห้าเนาะคือถ้ามันต่ำกว่ายี่สิบห้าเนี่ยอย่างสิบเนี่ยมันทำให้ภาพเบลอแล้วนะครับถ้าเราเกิดว่าเราจะถ่ายในสภาพแสงแบบนี้นะครับคือเราต้องใช้ขาตั้งกล้องอะไรช่วยเลยทีเดียวเนาะโอเคนะครับปรับค่าอะไรต่างๆเสร็จแล้ว ขึ้นชัตเตอร์นะครับนี่แล้วก็มาหมุนโฟกัสนะครับนี่ต่อไปแล้วก็หมุนโฟกัส ปึ๊บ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 นะครับนี่หมุนให้ชัดนี่ หมุนชัดเสร็จแล้วก็กดปุ่มชัตเตอร์ โอเคนะครับถ่ายไปแล้วเนาะโอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดปุ่มตัวนี้นะครับเพื่อ หมุนกอฟิล์มนะครับให้มันเข้าไปให้หมดเลยนะครับผมเนาะสมมุติว่าเราถ่ายจนหมดไปละ สมมุติว่าเราถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนี่ จนถึงรูปที่สิบสองละ โอเคนะครับนี่เวลาถ่ายหมดแล้วนะครับไอตัวสัญลักษณ์นี้มันจะกลับขึ้นมาเนาะแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อน หมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปสักพักนะครับจนกว่าเรารู้สึกว่า ตัวกระดาษฟิล์มเนี่ยมันหลุดออกจากแกนอีกฝั่งหนึ่ง ผมรู้สึกว่าน่าจะหลุดละ โอเคนะครับอ่ะหลุดเสร็จแล้วนะครับผม หลุดเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็คือเปิดฝาหลัง แล้วก็เอาฟิล์มตัวนี้นะครับส่งให้ร้านล้างสแกนได้เลยนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับฟิล์มหนึ่งสองศูนย์เนี่ยเวลาเราแกะออกมาแบบนี้นะครับนี่เวลาแกะออกมาแบบนี้ก่อนที่จะส่งให้ร้านล้างสแกนเนี่ยหาหนังยางมารัดนะครับรัดเพื่อไม่ให้กระดาษมันกระพือออกมานะครับรัดรัดตรงกลางเลยก็ได้นะครับรัดสักสองจุดก็ได้เนาะหัวท้ายนะครับแบบนี้นะครับรัดไว้แน่นๆเลยนะครับเพื่อป้องกันกระดาษมันกระพือแล้วก็มันจะทำให้แสงลอดเข้ามา เนาะโอเค โอเคนะครับก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับกล้อง Yashicaflex ตัวนี้นะครับผมเนาะอ่ะก็ สงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปสำหรับการใช้งานกล้องตัวนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ